อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
ชม
วันนี้พ่อมีภารกิจ มีหมายจับเดี๋ยวพ่อจะอ่านให้ฟังนะ
โอเค
ถึงนักสืบปกป้อง มี Skibidi Speaker
โอเคเราจะ
หลบหนีจำนวนห้าตัวเอออย่าเพิ่งให้ดู
ดูแทน ให้บอลกับต้นไม้กับอะไรอีก
ฟังก่อนดิ <laughs> นักสืบปกป้องจะต้องตามหาเบาะแสจากคำใบ้นะ ตามหาให้เจอ Skibidi หลบหนี Speaker หลบหนีเอาไปอ่านดูเอาไปดูให้เรียบร้อยว่ามีอะไรบ้าง
นี่คือตัวอะไร นี่คืออะไร
อ่า มันคือเดี๋ยวจะบอกทีหลังต้องไปทีละข้อก่อน
เอาบอลต้องเอาข้อ
อ่ารู้ไหม
ข้อที่หนึ่งลูกบอล
เออ
ข้อที่สองต้นไม้ข้อที่สามข้อที่สามคืออะไร
รู้ไหมข้อที่สามคืออะไร คือหุ่นยนต์ข้อที่สาม
ข้อที่สามคือหุ่นยนต์
ข้อที่สี่คือต้นไม้ในสวนอันนั้นคืออะไรรู้ไหม
ต้นไม้ บาบาร์บีคิว
บาร์บีคิวเออ
บาร์บีคิว
เออนั่นแหละ
ห้า
นั่นแหละรู้แล้วแสดงว่าเริ่มเก่งแล้วทีนี้ถ้าจับเสร็จแล้วเราจะต้องเอา Skibidi มาล็อกไว้ในตู้เซฟ
ใช่ ไม่ต้องวิ่งหนี
ใช่มันจะได้ไม่หนีไปอีก ตอนนี้มันหนีไปแล้ว
ใช่
ตำรวจปกป้องพร้อมหรือยัง
พร้อม
เอาปืนมาฝากพ่อก่อนก็ได้หรือจะเออเอาปืนมาฝากไว้โอเค เอาเอาเบาะแสที่หนึ่งเอาอะไรก่อน
ต้องเอาฟุตบอล
เอาฝั่งนี้สิมันกระดาษอยู่ฝั่งนี้เอาไปตามจับตามหมายนะ
ข้อหนึ่ง โอเค
เออ
ข้อที่หนึ่ง
เราจะเอาข้อไหนก่อนก็ได้
เอาข้อ
ข้อไหน
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวไปเลยลุยบาร์บีคิวอยู่ไหนอย่าไปเร็วสิพ่อถ่ายไม่ทันอย่าไปเร็วอย่าไปเร็วอย่าไปเร็ว อย่าไปเร็วอย่าไปเร็วถ่ายไม่ทัน
โอเค
ช้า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 บาร์บีคิว รอก่อนรอก่อน
โอเค
มีอะไร มาเหรอไม่เป็นไรเราไม่กลัวเราเป็นตำรวจ สืบสวน อืม
บาร์บีคิว
อืม
ที่บาร์บีคิว
บาร์บีคิวอยู่ไหนนะ
ตรงนี้เหรอ
ไม่รู้พ่อก็ไม่รู้หาให้เจอ เดี๋ยวมันจะหลบหนีไปอีก มีไหมมีไหม
ไม่ไม่มี
เดินไปเดินไปเจอไหมบาร์บีคิว อ้าวเหมือนในรูปไหมเปิดดูก่อนเดี๋ยวเอารูปมาดูก่อน เหมือนไหม
เหมือน
ไหนไหนเดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวขอขอให้ท่านผู้ชมดูก่อนดิ
นี่
ท่านผู้ชมดูก่อนมันเหมือนในรูปไหม อ่าแล้วแล้วเดี๋ยวเขาเขาป้องเหมือนไหมเจอยังเจอแล้วโอ้ตอนแรกเอามาดู
ว่าผิว
หนึ่งคะแนนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอก่อนอย่าเพิ่งรอก่อน เราต้องเราต้องเอามาโชว์ก่อนโอเคเราได้แล้วเราจะ
เกอร์สติ๊กเกอร์ทอง
สติ๊กเกอร์สีฟ้าโอเค
สติ๊กเกอร์สีฟ้าเอาไปลอกกัน
อ่ะบทแสที่สองอย่าเพิ่งล็อกต้องหาให้ครบหมดก่อนมีกระเป๋าใส่ไหมคุณตำรวจ มีไหม ไม่มีเอามาใส่นี่ไว้เสียบไว้เออเอาหัวเสียบลงก็ได้
ตัวทำเลย
เออหัวเสียบลงโอเค
ดูแลแบบ
เอาที่สองเบาะแส
สอง คือ ต้นไม้
ต้นไม้ใช่ไหม
ใช่ตรงนี้เลย
พ่อจะใบ้ใบ้ให้ก่อนดอกต้นไม้มันต้องมีมันเขียนว่าดออกออะไร
ต้นไม้
ดออกอดอก
กอกดอก
ดอกอะไร
ดอกไม้
โอเค ในบ้านเรามีดอกไม้ตรงไหน ไปหาเลย เออหาเลยอย่าไปเร็วนะพ่อตามไม่ทัน เออ นี่ไหมตัวนี้ใช่ไหม เห็นไหมใช่ไหม เอาวางไว้ก่อนมันไม่มียังไม่ยังไม่ใส่ถ่านเดี๋ยวค่อยมาล็อกเอาวางไว้ก่อนก็ได้ อืม
คุณ อะไรคุณว่าถึงไงของคุณ
อืม อืม
ไม่ไหว
โอเค ได้แล้วหนึ่งตัว ค่อยๆไปค่อยๆไปพ่อตามไม่ทัน
นี่
เออ
ไปนี้เหรอ ไปนี้เหรอ
อืม ดอกไม้อยู่ไหนต้องหาตำรวจเราต้องหาดีๆต้องมองดีๆ ถ้าไม่เจอเราก็ต้องดูนั่งลงดู ดอกไม้ดอกไม้ตรงไหนมีดอก ไหนเรื่อยๆตรงไหนมีดอก
โอเค
ตรงไหนมีดอกไม้นะ
นิดนึง
เอาแล้วดอกเยอะๆล่ะดอกเยอะๆอยู่ไหน
แบบนี้เหรอ
เป็นตำรวจเอาเรามาหาที่มันมีไหม
ตรงนี้ผมแปะก่อน
มีไหมเออดูเบาะแสก่อนเอาดู
นี่
ไหน ไหน เอ้ยจริงเหรอไหนเอาดูใกล้ๆขอดูใกล้ๆเอาให้ผู้ชมดูก่อนโอเค
ปิกเกอร์แมนปิกเกอร์ปิกเกอร์
โอเคปีเกอร์ปีเกอร์โอเคเป้าหมายได้แล้วสอง
ที่ช่องอยู่ไหนอ่ะ
ที่เราเก็บไว้แล้วไงเก็บไว้ที่ไว้ได้แล้วอันนี้จริงๆต้องมีปากกาเลยนะมาติ๊กเลยนะว่าจับได้แล้ว ไม่เป็นไรอันนี้จะเก็บไว้หรือจะฝากพ่อ
บอก
โอเคฝากพ่อแล้วเบาะแสต่อไปล่ะ
โอเคคือลูกบอล
เอาไปหาลูกบอลกัน
บอลที่ลูกบอลเล็กๆเหรอ
ลูกบอลใหญ่ที่เราเตะกันประจำที่เราใช้เตะ
แต่แต่ที่ฟอง
เออ
สีส้มเหรอ
ใช่ ใช่ ลูกบอลอยู่ไหน
ต้องเปียก นี่วางเลยค่ะ
เออเดี๋ยวขอดูที่ที่ขังเอาวางเลยนะ
นี่
วางเลยนะโอเคเดี๋ยวต้องใช้รหัสด้วยนะตู้เซฟเนี่ย
มาอยู่ที่ไหนลูกบอลสีส้มๆอ่ะ
พ่อก็ไม่รู้ เจอแล้วอย่าเพิ่งกลับมานะ
ว้า ฟิกเกอร์ฟิก
เจอแล้วเหรอ
ฟิกเกอร์ไฟ
มันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ที่อะไรที่จับตาที่จับอยู่เลย ตรงนี้โอ้โอเค
นี่ โอเคฝาก
เอามาฝากไว้ได้เหลือเหลืออีกกี่ตัวเราจับได้แล้วสามเหลืออีกสี่ตัวมันมีกี่ตัวนับสิ ตามหมายจับมันมีกี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค
ห้า
ตามหมายจับ
วันครบแล้วเหรอ
ยังสิเหลืออีกเหลืออีกสองตัว
ตรงนี้เหรอ
สองตัวอันนี้พ่อใบ้ให้ว่ามันอยู่ต้นไม้ในสวน สวนก็คือตรงนู้นไกลๆนู่น เดี๋ยวเราไปดู
ตรงนี้เลยเหรอ
เราไม่รู้ต้นไหนเราต้องไปดูเองสิไป เดี๋ยวจะจะวิ่งนะเดี๋ยวพ่อตามไม่ทัน
เข้าไปดูตรงนี้ก่อน
โอเคไปเราไปดูกัน
ไปแน่
ระวังดูรถดูรถดูรถ
ขอใช้จบนะ
เออ ไปเดินเดินไป ต้นไม้ใหญ่อยู่ไหนต้นไม้อยู่ในสวนเขาบอก เออ โอ้ยล้มล้ม <laughs> ตำรวจล้ม <laughs> ไปไปไปเร็วๆเดี๋ยวหมาจะมาแล้วเร็วๆ เราต้องไปตามจับก่อนเดี๋ยวต้องหมามา เออเดี๋ยวหมามันจะมา
ว่าซ่อนที่นี่เหรอ
ไม่รู้ไปหาเองเลย พ่อไม่ได้ซ่อนมันหนีเองของมัน ต้นไม้ในสวนมีไหมหาดูนะ เจอ เฮ้ยเห็นไหม ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยขอดูใกล้ๆหน่อยว้าว
ที่มันเป็นทีวีมันใหญ่อะที่มันแบบนี้แบบนี้
เออยังไม่ได้เอามามั้ง
ว่ามาอยู่นะ
เหรอ
โอเคอะไรอีก
มาแท้สุดท้ายแล้วคืออะไรอีกคุณตำรวจ
ที่เกิดทอง
พีเกอร์ไว้มันมีอะไรที่เรายังไม่หาที่เป็นกลมๆไหม
กลมคืออะไร
อันนี้เนี่ยที่เรายังไม่ได้ไปเลยดิอันนี้นี่
นี่เหรอ
มันคือเหมือนอะไรมันเหมือนอะไร
ร้านที่เก็บที่เก็บ ดี
ไม่ใช่มันคือที่ทำความสะอาดใบให้
นี่เหรอ
เหมือนอะไรตัวอะไรที่ที่ตัวนี้ นี่ไงที่เราทำความสะอาดนี่ไง
ตรงนี้
อืมมันคือ หุ่นยนต์
คือ หยุด
หุ่นยนต์ robot <laughs> รู้ไหมถ้าบอกหุ่นยนต์ robot
รู้
รู้ยังโอเครู้อย่าวิ่งนะค่อยๆไป
เพื่อนเพื่อนเห็นคลิปที่ตลกไหมเห็นตอนที่
อืม
ที่เก็บของได้ปกติเลย
อืม
เห็นไหม
เออเมื่อกี้ตำรวจล้มเหรอเมื่อกี้
ได้
ตลกมาก ไปเป้าหมายสุดท้ายแล้วทีนี้
ทุกคน
อืม เอาเลย คุณตำรวจได้อยู่ต้องกินยาเปล่าคุณตำรวจ
ใช่
เออ เดี๋ยวเป้าหมายสุดท้ายแล้วมันอยู่ในหุ่นยนต์
ผมอยู่ไหน
หุ่นยนต์ทำความสะอาดใบให้แล้วแล้วเดี๋ยวคืออะไร
ดูที่ห้องเหรอ
ให้ที่ข้างล่างหุ่นยนต์ทำความสะอาด มันชื่อว่า robot
โรบอท
รู้จัก robot ไหม
โรบอทแบบไหน
ที่ทำความสะอาดได้ เออรู้ไหม
แม่ที่โรบอทอยู่ที่ไหน
เออ
อยู่ในบ้านพวกเราเข้าไปไหม
ไปสิเราต้องไปจับให้ครบสิไปไปจับเอาไว้ให้ครบ
ต้องถอดรองเท้าเหรอ
ไม่ต้องถอดเลยไม่มีใครว่าวันนี้ <laughs> เพราะเราเล่นเป็นตำรวจอยู่เมื่อกี้ตำรวจล้มแม่ ตำรวจอยู่สวนนี่ไง robot นี่ไงมันเหมือนกันไหมดูดิ มันกลมเหมือนกันไหมกลมๆเหมือนกันไหม
เนี่ย
เออมือล้วงเข้าไปนี่อยู่ไหม เออ โอเค ครบแล้วครับ ตอนนี้ปกป้องก็เอาแล้วเราไปหลอกว่า
ว้า มีชีวิต
ไม่เป็นไรมันมีชีวิตเออ
มีชีวิตเลยครับ
เออ ปล่อยมันไปครับพี่ครับปล่อยมันครับพี่ครับ โอเค
ครับด้วย
ปล่อยมันครับพี่ครับเออ
ที่มันเป็นฟิกเกอร์ทอง
ไม่ได้ตอนนั้นมันหมดแล้ว ไม่อยู่ในเป้าหมายของเรา ตอนนี้เราจับครบแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปเอามันไปขังกัน
โอเค
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะต้องใส่ถ่านก่อน โอเค เดี๋ยวเราถ่ายใส่ถ่านแล้วเราค่อยถ่าย
โอเค
โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถ่านก็ใส่ถ่านกันนะครับ
ขอขอขอ ผ่านผ่าน
คือตอนนี้ปกป้องจับมาได้หมดแล้วครับ แต่ว่าเปิดตู้เซฟไม่ได้
ได้เลย
เปิดไม่ได้แล้วเราเราเปิดให้ท่านผู้ชมดูสิเปิดยังไง เราลองกดรหัสเลย
สี่สี่
เออ
ศูนย์สี่
เออ เอาสแกน สงสัยโดนตำรวจโดนไล่ออกแล้ว เปิดเซฟไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราไม่ต้องขังมันก็ได้ อ่า นี่คือ นี่คือ Skibidi ที่ปกป้อง Speaker ที่ปกป้องจับมาได้นะครับ มีห้าตัว ตามเบาะแส โอเค วันนี้ภารกิจเราก็เสร็จแล้ว เออ เก่งมาก อ่ะขอบคุณพี่ๆก่อนที่รับชม ขอบคุณครับ ฝากพี่ๆ กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
คอมเมนต์ กดแชร์
เออกดแชร์ แล้วกดกระดิ่ง <laughs> ติ๊งติ๊งติ๊ง ให้ปกป้องด้วย เดี๋ยวปกป้องจะมาทำคลิป เล่นสนุกอีก
ใช่เดี๋ยวก็เปิดรหัสไม่ได้เลย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอี พี หน้าเราอาจจะมาลองเปิดตู้เซฟกันให้ได้ ว่ามันต้องทำยังไง โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมหน่อย เดี๋ยวสองมือสองมือลูกสวัสดีครับสองมือ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
โอเคหนึ่ง